รอบนี้เราก็มาทอยกับโรดเดอร์ครับผม รถตักล้อยางครับผม โคมาสุ200ครับ รอบนี้ครับตอนนี้ตักใส่รถโรงงานกันครับผมอีซูซุ ต่อไปน่าจะเป็นรถเราครับผม ยังไม่เต็มหรือเปล่า ยังครับยัง โอ้สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม อันนี้เราก็อยู่ที่โรงงานเหมือนเดิมครับผมโรงงานไฟฟ้าศรีเชียงใหม่ครับ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับผม โรงงานผลิตไฟฟ้า ด้วยวัชพืช อันนี้เราจะมาทอยอย่างนี้ก็คือ เปลือกไม้ยูคาลิปตัสครับผมกระดาษ double A ครับ อ๋อ ว่าใส่จิ อ้าว นี่ปลาเสยไหมพี่น้องนี่เสยไหม นี่คอยเสยไหม โอ้ ตามเขาได้ไปแล้วเรา อันนี้ก็คือใบอ้อยครับอันนี้ก็คือไม้สับไม้ซิปที่สับนะครับผมนี่แหละ โอ้เปลือกอ้อยเยอะเลยมารอบนี้ เรามาหน้าฝนนี้ ไม่เยอะขนาดนี้ครับช่วงนี้เยอะมากเลยพี่น้อง เชื้อเพลิง อันนี้ตรงนี้เป็นแกบครับเรามาที่แล้วหน้าฝนนอนได้ครับตอนนี้นอนไม่ได้แล้วฝุ่นเต็มเลย พี่น้องฝุ่นเยอะมากเลย รอบๆโรงงานครับตอนนี้ จอดกินข้าวหรือเปล่าพี่น้อง นี่ครับ ลำเลียงเชื้อเพลิงขึ้นไปครับผม เป็นลำเลียงสายพานครับนี่เครนไฟฟ้าตักขึ้นไปครับ ลำเลียงขึ้นสายพานนี้ขึ้นไปเผาครับผม ไม่ได้ถึงแมคโครไปไหนแล้ว แมคโครจอดกินข้าวได้ยัง เอา คนชิปจิ ตอนนี้ ชิปมาลงครับชิปไม้ครับรถพ่วงครับผม ตกดำขึ้นแล้วครับตอนนี้ โอ้โห รถตักอยู่นั่นครับนน ตักเปลือกไม้ยูคาขึ้นครับ มันเป็นชิปไม้ครับนี่ ที่สับมาเรียบร้อยครับ อ้าวชนกันเด้อชนกันเด้อ ฝุ่นตลบเลยพี่น้อง ไงกุ๊บ กองแกบกองบักใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่น้องดู นก